ワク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 。いらっしゃいませ。ここアーニャの部屋。ここがキッチン。どんなキッチン。アーニャ偉い。アーニャにぴったり。この店すっごい。
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับช่องน้องโชคนะครับ ก็จะพามา เที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
หาดแหลมเสด็จ
นี่ครับผมนี่พี่แชมป์น้องโชค พี่โชกุลครับผมแล้วก็ คุณแม่สุดสวยอีกแล้วครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ไป let's go
แล้วก็
let's go อะไรนะ
ยังเด็กอยู่
ใครยังเด็ก
มาโชค
น้องโชคยังเด็กอ่ะ
ใช่ถ้าไม่เด็กก็
<laughs> ไปเราเดินเข้าดีกว่าเดี๋ยวต้อง โทรศัพท์อยู่นะ โอเคโอเคเพราะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน มันไม่ร้อนหรอกครับ นี่เขาบอกว่าระวังลิงขโมย จริงๆ จริงๆมันมีป้ายอยู่นี่ เห็นไหม
ลอยโดนขโมย
<laughs> โดนขโมยนี่คือลิง อันนั้นก็ลิง อันนั้นก็ลิง โคตรลิง <laughs> ไป
บอกแล้วเงี้ยวขึ้นรถนะโจ้
ไม่ได้ไม่ขึ้นเห็นไหม
ไป ไปดู ปลาดีกว่า ไป โอ้ไม่เปิดแอร์ด้วย เปิดไหมวะแอร์
พ่อจะอุ้ม จะอุ้มหน่อย
แม่จะอุ้มเอาแม่อุ้มหน่อยเอา ไหนปลาโชค วันนี้ปลาอะไรเนี่ย ชื่อปลาอะไรวะ ปลาขี้ตังเบ็ด นี่ปลาขี้ตังเบ็ด อย่างเท่เลย ชอบไหมโชคชอบป่ะ
ชอบ
ชอบไหม
ชอบ
โอ้ยหน้าตาตื่นเต้นนี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ นี่ปลาจระเม็ดทองโชค
ว้าว
เห็นไหม ไหน
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง นี่โชคนี่ปลาสวยจังเลยโชคนี่ ทำไมเดินไวจังเลย ฝั่งนี้ไม่มีลูกฝั่งนี้ไม่มีนี่ ไหน อันนี้ปลาอะไรวะ
ปลาปันเหยิน
ปลาอะไรนะ
ปลาปันเหยิน
ไหนปลาปันเหยิน
ปลาวัวไทยไททันปลาวัวไททัน
โอ้ดูเด็กเขาเท่ดูมันมอง มันถามว่าไอ้พวกนี้แม่งมึงมาดูอะไรกันนักกันหนาวะ
ตามันอย่างโตเลย
ว้าว อะไร อันนี้ปลาอะไรฮะ ปลาพยาบาลไม่ใช่
ปลาขี้ตังเบ็ดดำ
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่พ่อไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
นี่ปลาอะไรไม่รู้ ไป ลูกไปนู่นแล้ว น้องไปนู่นแล้ว นี่ เดินไม่รอเลย หุยไอ้นี่ปลาเก๋า เฮ้ย ระวังนะ มันเก๋า
เอาปะล่ะ
มันเก๋า มันเก๋า มันนิ่งจัดเลย เก๋าไหมล่ะ
ไม่หนีด้วย ก็มีทางไม่มีทางให้มันอยู่เลย
นี่ไง มีมันต้องอยู่แบบในถ้ำไง อันนี้ปลาอะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็หลบ
เนี่ย
อันนี้ไม่คุ้นคน
โอ้เนี่ย
ไหนโชคไปดูข้างในดีกว่าปะ
พ่อผมเพิ่งเห็นปิง
มันไหน
เนี่ยปิง
มีปิงด้วยเหรอ
มีปิงด้วยตรงนี้
ไหนค่อยๆดูนี่มาดูปลาฉลามนี่ นี่ปลาฉลามโชคนี่
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไงปลาฉลามไง
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ปลาฉลามไง ใช่
โอ้
โอ้โหไหนปลาฉลาม ชอบเปล่า
ปลาแก ปลาแกฉลาม
เหมือนเขายังไม่เปิดแอร์ว่ะ
ฉลามหูดำ
อุ้ยปลาฉลาม
ไหน
อุ้ยปลาฉลาม
ฮะ ใช่ปลาฉลามไหม
ใช่เห็นไหมอ่ะมันใหญ่มาก
ใช่ป่ะ เออโอเค
หูดำกับขี้เสา ฉลามหูดำกับขี้เสากระพง
อันนี้ปลาอะไรไม่ใช่ในข้างบนยังไงปลากระมง
กระพงขี้ฟ้า
โอ้โหโคตรเท่เลย
ปลาทูเลยพ่อ
เออปลาทูตัวใหญ่
นี่นี่นี่เนี่ยนี่กระปู
มีกุ้งมังกรแต่ตรงนี้แต่เป็นสีฟ้า
เฮ้ยมีเม่น โชคเห็นเม่นทะเลไหม ไหน ไหนอุ้มน้องดูเม่นทะเลเลยอุ้มน้องดูดิอุ้มน้องดูเม่นทะเลดิ เนี่ยเม่นทะเลเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเม่นทะเล นี่พี่โชกุนครับผม เป็นพี่ชายที่แสน ด
แต่ดี
ี
อุ้ย ทะเลมันเยอะจัง
ฮะ
ทะเลมันเยอะ
เยอะป่ะ
เยอะ
เยอะเลยไป ดูต่อ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อาบน้ำอยู่
ไม่ใช่
น้ำ
ปลาเก๋า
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 โหโคตรเท่เลยเห็นไหม
ปลาเก๋าพ่อ
อุ้มอุ้ม โชว์นี้ตัวอะไรโชว์นี่ เนี่ยโชว์นี่ ตัวอะไร เต่าเหรอ ใช่ไหมไหนเต่า
เต่าเต่าเลยมันกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดหรอ
เต่า เต่าเต่าไม่อยู่เฉยๆไหม
นี่ไงเต่าไหนเต่า
เต่าเต่า
เต่ามีกี่ขา
มาก
มันทำหัวผุผุโผล่โผล่ ไป let's go ต่อ นี่โชคมาดูปลาสีเหลืองเลย ไหนตัวอะไรสีดำๆไหนไม่ใช่นุ่นปลานั่นไงปลาเห็นปลาข้างบนนะ
เห็นไหมยาสัตว์ดำน้ำเห็นไหม
ไหน
อะไรนะ
ไม่ทะเลอ่ะ
อ๋อเม่นไงลูกหอยเม่นนู่นไงนู่นไงหอยเม่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นหอยเม่นไหม
เม่นเม่น นู่นนู่นนู่น
ก็
นู่นเห็นป่ะ
ครับผม
ปลาไหลมอเล่ยักษ์กับปลาไหลตาข่ายรสชาติมันจะเหมือนปลาไหลธรรมดาไหมพ่อ
ไม่รู้ตอนนี้เหงื่อออกดูดิ คือร้อนเหงื่อออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เหม็น หอยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ มาดูปลา มาดูหอย อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
อันนี้ปลา
ปลาผีเสื้อ ปลาผีเสื้อเงิน
มีปลาผีเสื้อมีปลากระพงเหลืองขมิ้น แล้วก็ปลากระลังหน้างอน ร้อนไหมถ้าร้อนนั่งรอตรงนู้นก่อนก็ได้นะรอข้างหน้า ปลาทะเล
ปลาทะเล
โอ้นี่ปลาสีเหลืองนี่ช่วงนี้
หางมันบี
ตัวอะไรอ่ะ มีหาง มีหาง
โทรศัพท์มาถ่ายรูปให้
ปลาไหล
นะ
ปลา
เปิดเช็ค
ปลาลูกปลา ปลา
โอ้
ไม่จับหางไม่จับหาง
เฮ้ยโชคนี่ดูมันหลบ
ปลาไหลมอเล่ยักษ์
นี่ปลาไหลมันหลบ
ปลาไหลมันหลุด
เห็นไหมนะหนูเห็นปะว่าอุ้มปะ
ตัวอะไรอ่ะ โอ้ ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเขาบอกเห็นไหม
ปลาไหลตัวยังใหญ่เลย
ปลาไหล
ตอนนี้ครับ
ปลาไหล
ร้อน หุ้ยเอาหูย อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
อุ้ยเหม็น
ทุกคนเลย
อุ้ยปลาไหล
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
เอาดูมันไล่กันดูมันไล่กันโอ้ เอาไหมเอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม
ไม่หยิบให้ไม่จับให้ไม่จับให้
เอากลับบ้านป่ะ โอ
<laughs> จับให้
้
มาเรียกค่ะ ไปดูข้างใน มีอะไร โอ้ ตัวอะไร
ไหน มองเห็นไหมเนี่ยมาพ่ออุ้มดูมา
เพิ่งเห็นน่ะเพิ่งเห็นว่าตัวอะไร
อุ้ยปลากระเบน
ว่าตัวอะไรอ่ะ
ปลากระเบน โอ้
อุ้ย
นี่โคตรเท่เลย
เสียง
เฮ้ยปลากระเบนใช่ไหมกลัวเปล่า
กลัว
กลัวเปล่า
เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ
ว้าย ปลา เฮ้ยช่วงนี้
โอ้ตัวอะไร
อันนี้ปลาอะไรปรากฏว่าเป็นคน นี่ก็ปรากฏว่าเป็นคน รับลมก่อน <laughs> รับลมก่อน นี่ครับผมตอนนี้รับลมก่อนครับ คุณพ่อบอกไม่ไหวแล้วครับรับลมก่อน โอ้ let's go วิ่งอยู่แถวนี้แหละ ทำไมทุกคุณไม่เรียก
มันไม่เรียกไง
เฮ้ยมาพ่ออุ้มดูปลากระพงยักษ์เร็วๆโชค มาพาดูปลากระพงยักษ์เร็วๆมาเร็วๆดูกระพงยักษ์ดูกระพงยักษ์
คุณยักษ์
กระพงยักษ์ไหม
ปลากระพงยักษ์
นู่นไง เห็นไหมตัวใหญ่เลย เฮ้ยนะ เห็นหน้า โอ้ยจะโชคเข้าไปนะตายเลยโอ้ยตัวโคตรใหญ่ มันจะกินโจ้ก็ได้
มาสิ
นะสิ
มากลัวที่ไหนอ้าวหนีหนี
หนีไปอ่ะ ปลาอะไรอ่ะปลา
ปลากระพงนะ
กระพง
ไปทางไหนลูกไปทางนี้ปะ
ตัวอะไรอ่ะ
หอยไงลูก
ตัวอะไร
หอย
หอยนะมันเดินได้ไหม
เดินไม่ได้หรอกมันตายแล้วนี่ฝั่งนี้อย่างเยอะเลย นี่ไงหอย โอ้
หอย
โหทำไมหอย
หอยอะหอย
หอยแย่
อันนี้หอยอุ้ย
เฮ้ยหอยแหลมแหลม
หอยแหลมแหลม
เขาไม่เปิดแอร์เนาะ
ยังไม่ถึงเวลา
เรามาไวไปเปล่าวะ
เฮ้ยหอย
นี่ไงหอย
เฮ้ย หอย
ได้ไหนหอยโอ้ยทำไมหอยเป็นสามเหลี่ยม ทำไมหอยเป็นสามเหลี่ยมอุ้ยนี่หอยยังใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่จัง
ใหญ่ไหม
นี่
ไหนอันนี้หอยอะไรเนี่ย หอยโมคี โอ้ โคตรใหญ่เลย
ใหญ่เลย
ใหญ่ปะ
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่ไหม
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
หอย มีปลาไหมฝั่งนี้มีปลาไหม เฮ้ยกุ้งมังกรเขากุ้ง
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยกุ้งมังกร
บอกกุ้งมังกรแดงไม่ใช่เหรอพ่อ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ให้ตัวมันเป็นสีฟ้า
นี่ไงหัวมันแดงนะ
อ่า
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อตัวอะไร
หัวมันแดงไหม กุ้ง
กุ้ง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 อะไรอ่ะ
เอาไว้กินไงอ้ำเลย
กุ้ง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 อะไรอ่ะ
กุ้งมังกร
กุ้งมังกร
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไหนตัวอะไร
มีสองตัวเหรอพ่อ
นู่นไงหลบอยู่ตัวหนึ่งข้างหลัง
โอ้
นี่นี่นี่
พี่กุลโผล่มา
อุ้ยตัวอะไร มาเดิน
ไป
พ่อเหมือนอาบน้ำเลย
ไม่มีแล้วไปดูทางนู้นต่อ Let's go เว้ยพ่อตอนนี้พ่ออยากออกไปรับลมทะเลมาก หุ้ยปลาแดงแป๊ดเลยโชคไง
แดงแป๊ดเลยพ่อ กลัวเราเหรอ
กลัว เฮ้ยตัวนี้สีฟ้า สีม่วง
อุ้ย
โอ้ตัวนี้สีขาว ไปโชคไปดูทะเลก่อนไป ร้อน โอ้ร้อน เดี๋ยว
เป็นไรลูกเป็นไร
เป็นไรลูกคืออะไร
พ่อคะเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว
พ่อคะเป็นไรอ่ะ พ่อเป็นไรอ่ะ
หนูว่าเป็นอะไร
พ่อเป็นไรอ่ะ
ร้อนเลยร้อน
พ่อเป็นไร
มาจับมือจับมือ
ไปเดี๋ยวมาดูต่อเดี๋ยวดูต่อ
ไปดูต่อทำไม
ก็เดี๋ยวเราเข้ามาต่อเดี๋ยว รอให้อะไรนะ รอให้มันเย็นๆก่อนโอเคปะ โอเคปะเดี๋ยวรอเย็นๆก่อน
จับมือก่อนพ่อ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ดู เสร็จแล้วร้อนมาก โชค bye bye ก่อน โชค bye bye ก่อน bye bye นี่ก่อน bye bye กล้องก่อน นี่หันมาก่อนสิหันมาก่อนสิ
อย่าลืมอะไรโชคอย่าลืมเลย
อย่าลืมอะไร
นี่เลยอย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมอะไร กดอะไรอีก
มันกดติดตาม
กดอะไรอีก
ไม่กดท้าย
ครับ bye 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 แคปมาแคป bye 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 bye
ไอ้สัตว์ก็ฉันไม่เล่น
bye bye โอเค
ฉันไม่